ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาทิอานากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายๆหลับตาเบาๆพอสบายสบาย คลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวหรู้สึกสบายรับท่านั่งให้ทูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะจะไม่ปวดไม่เมื่อยแล้วก็ทำแจองเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์พ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งนจะจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ลดให้ปล่อยให้หวางให้คลายความผูกพันจากทุกๆสิ่งแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนมๆที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะอย่างเบาๆสบายสบายแต่ใจไปตรงกลางฐานที่เจ็ดอย่างเบาๆ,ๆ สบายสบายตั้งเบาเบาตั้งผ่อนคลายตั้งสบายสบายแล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใสอาใจอยู่จะในกลางดวงใสใส อย่างเบาเบาสบายยค่อยๆนึกนึกธรรมดาธรรมดาเหมือนนึกถึงภาพที่เราคุ้นเคยเช่นภาพดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวดอกบัวดอกกุหลาบอะไรต่งางเหรืน้ำมินต้น นึกธรรมดาง่าย,ายสบายสบๆเป็นดวงใสๆหรือองค์พระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะที่เราคุ้นเคยที่เราชอบ และง่ายสำหรับการนึกเริ่มต้นในสิ่งที่ง่ายๆก่อนชัดเจนแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนแม้จะนึกได้อย่างรัวๆลางๆชัดน้อยก็ลืมตาเห็นก็ไม่เป็นไรเพราะสิ่งที่เรานึกนี้ แค่เป็นบริกรรมมณีมิตรที่ยึดที่เกาะของใจเราเพื่อใจงเราหยุดนิ่งหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะสำหรับผู้มาใหม่ก็ต้องค่อยๆนึกไปอย่างง่ายง่ายสบายสบอยแล้วก็ใจาย็นเย็น อย่าไปนเน้นภาพอย่าไปเกณฑ์ภาพมีให้ดูแค่ไหนหรือนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนลองกับละครใจให้หยุดนิ่งโดยไปคาภาวนา ในใจเบาๆว่าสัมมาอระหังสัมมาอระหังสัมมาอระหังโดยเสียงของคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ เหมือนเป็นเสียงที่มาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งแห่งอนุภาพอันไม่มีประมาณผ่านกลางกายของเรามากลั่นจิตกลั่นใจของเรานะให้ใสใสให้บริสุทธิ์จากสัพพกิเลสทั้งหลายเนี่ย ให้จังหวะของคำภาวนาเนะี่ยไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปเอาพอดีพอดีให้เหมาะกับจลิตอัตยาศายของตัวเราแต่ทุกครั้งที่ภาวนาสมมาอรหังเราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส ใจัยู่ในกลางดวงใสๆอย่างง่ายๆสบายๆใจเย็นๆหรือตรึกนึกถึงระแก้วใสๆในอริยบทสมาธิไอ้ท่านนั่งหันหน้าออกไปทางเดียวกัตัวงเรา ขนาดไหนก็ได้เนี่ยที่เราชอบนะจ๊ะแต่เราคุ้นเคย,เนยถนัดดวงแก้วก็เอาดวงแก้วถนัดองค์พระก็เอาองค์พระแต่ก็ทนะํภาวนาสมมาระหังไปเรื่อยๆจนกว่าใจจะหยุดนิ่ง และมันทิ้งคาภาวนาไปเองหรือจนกว่าใจเราอยากหยุดนิ่งเฉยเฉยไม่อยากจะภาวนาสมมาอรหังอีกต่อไปอยากนึกถึงแต่ดวงใสใสหรือองค์พระใสใสหรือหยุดใจนิ่งเฉยเฉย ถ้าเคความรู้สึกว่าอยากจะอยู่อย่างนี้ไม่อยากจะภาวนาต่อไปเราก็ไม่ต้องภาวนาสมมาอรหังอีกแต่ว่ามันใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นไร้จึงย้อนกลับมาภาวนาสมมาอรหังใหม่นะจ๊ะ หรือใครคุ้นเคยอยากจะอยู่นิ่งๆไม่นึกไม่คิดอะไรทั้งสิน้นไม่อยากจะภาวนาด้วยก็ให้นิ่งใจเฉยๆคือนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะที่กล่าวมาทั้งหมดมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่มาใหม่ฝึกใจให้หยุดนิ่งให้ใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายทาที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือ จากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะตั้งคานให้นำใจไปหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนะี่ยระวศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้เนะี่ยเป็นตำแหน่งสำคัญเป็นจุดเริ่มต้นของทางสายกลางภายในเป็นต้นทางของเส้นทาง แห่งพระอริยเจ้าที่พระอริยเจ้าท่านหยุดใจนิ่งแล้วก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในในกลางกายของท่านในตำแหน่งนี้การบรรลุมรรคผลนิพพานของพรสสมมติเจ้า การเริ่มอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งหนึ่งอย่างเดียวตั้งสัตยาธิฐานว่าเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปหรือจะกระดูกหนังช่างมันถ้าว่านับทุกข์ไม่ได้ก็ยอมตาย นิ่งอย่างเดียวทุกพระองค์ก็มือกันหมดทำอย่างนี้แม้แต่พระเดชพรลุงปู่ของเราพระบุตรหลานทางการน,นิ่งอย่างเดียวอย่างนี้ไม่ได้ตายเถอะนิ่งอย่างเดียวได้เสวงกลางกายทานที่เจ็ด ตกส่วนใจก็จะหลุดจากกายหยับจากลมหยับหยับมันจะเคลื่อนก็นไปสู่ภายในตกสูนเข้าไปเหมือนหล่นจากที่สูงแล้วก็จะมีดวงทําลอยขึ้นมา ทำที่มีอยู่แล้วแต่ถูกบทบังดินิวอ์ทั้งห้ามีการปรันทะพยาบาทเป็นต้นทำให้เราหลับตาแล้วมันมืดใจมันฟุง้งก,กระจายไปในที่ต่างๆแต่พอหยุดนิ่งได้ เมื่อไม่ยึดมื่นถือมันในสิ่งใดเนี่ยเพตกศูนย์ก็ไปสู่ภายในแล้วก็จะมีดวงทำลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันพิน ยงอ่ใหญ่กขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะแล้แต่กำลังบาร,รมีของแต่ละท่านที่ไม่เท่ากันแต่จะเป็นดวงใสๆลอยขึ้นมาหยุดนิ่งอยู่ที่ฐานที่เจ็ดเป็นดวงใส นมาพร้อมกับความสุขที่ไม่มีประมาณเป็นความสุขที่แท้จริงมาพร้อมกับความบริสุทธิ์ของใจดวงธรรมนั้นจะใสอย่างน้อยเหมือนน้ำใส,ใส หรือเหมือนกระจกใสๆหรือเหมือนเพชรใสๆหรือใสเกินความสาใสใดๆในโลกแล้วก็จะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวนันแต่ว่าไม่จา้าตาไม่แสบตา ใสยเย็นมันแสงจัน์ในคืนบรรพินนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายแานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ยนี่คือดวงประอมมักรหรือดวงธรรมานุาสราสติปัฏฐานเป็นปากประตูไปสู่อายตันนิพพานเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่อายะนานิพพานที่พระสัมมอสมุจจาทุกพระองค์พระอรหันต์ทั้งหลายท่านได้อย่างนี้แลวถ้าก็หยุดนิ่งอย่างเดียวเลื่อยไปเลยหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งไว้อย่างสบายสบาย ไปในกลางดวงใสๆย,ย,ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งดิ่งไม่หยุดยั้งดวงธรรมก็จะขยายกว้างออกไปจุดกลางดวงธรรมก็จะขยายเป็นดวงใสๆสท บริสุทธ์กว่าสว่างกว่าละเอียดประณีตกว่าเพิ่มเข้าไปอย่างนี้เพิ่มขึม้นไปเรื่อยๆท่านนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเดินตามรอยท่าน ท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นท่านเป็นอย่างไรเราก็จะได้เป็นอย่างนั้นคือดับทุกข์ได้พ้นจากความทุกข์ได้นิ่งอย่างนี้เรื่อยไปกระทั่งเข้าไปถึงกายธรรมที่อยู่ภายในซึ่งเป็นตัวพระรันตนายัย เป็นที่พึ่งที่ระดึกที่แท้จริงของตัวเราเนั่นแหละเป็นพระแก้วใสใสสวยงามมากเกตดอกมัวตูมจะใสจะสว่างอยู่ในกลางกายของเราเนี่ยแหละ และคือที่พึ่งที่ระล,ลึกของเราเราไปถึงตรงนั้นแล้วดับทุกข์ได้ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นปลอดภัยมีความสุขเป็นสิ่งเดียวเท่นั้นที่ควรระลึกนึกถึงเพราะนึกแล้วมีความสุขมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจมีความบรด์ และก็มีความรู้แจ้งในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตได้ความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้งเห็นแจ้งเพราะว่าท่านมีธรรมจักขุรู้แจ้งว่าท่านมียานา,าศุนะจักขุยานปัญญาวิจารแสงสว่างปรงมประชุมอยู่ใน กลางองพระธรรมกายนั่นแหละนี่คือสาระที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราสิ่งอื่นไม่ใช่สิ่งอื่นไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึกเพราะฉะนั้นช่วงนี้เรายังแข็งแรงอยู่ยังพอมีเลี้ยวมีแรง ก็ควรจะแสวงหาที่พึ่งภายในให้ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี่ก็ให้กลั่นจิตกลั่นใจให้ใส่ใส่นการทำใจหยุดใจนิ่งนั่งกล่าวนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ